ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety tv มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมสโมสร บี จี กันบ้างหลังจากที่ แพ้เออไม่ใช่แพ้ดิ <laughs> เสมอขอแพ้เสมอทีมเขี้ยวสมุทรไปอย่างแบบว่าดราม่าสุดๆเลยทีเดียวนั่นเองนะดราม่าในเกมนะเออเรื่องสกอร์นะโอ้โหพลิกความคาดหมายนะว่าเอ้ยผมเดาว่าจะชนะนะ บี จี ชนะเสมอแชร์แต้มในบ้านของ บี จี ซะงั้นนะครับผมก็พลาดเพื่อเรียนรู้นะครับโค้ชโอ่งก็มองในแง่ดีแม้ บี จี เสียสองแต้มคาบ้านนั่นเองนะตอนนี้ก็ยังนำไปสาจ่าฝูงอยู่เนาะกุนซือ บี จี ปทุมนะครับก็ยังมองแง่ดีแม้ล่าสุดทำสองแต้มสำคัญในบ้านหลุดมือจากการเสมอนะครับเขี้ยวสมุทรที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับดุสิตเฉลิมแสนกุนซือ บี จี ปทุมยังมองแง่ดีแม้ล่าสุดทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอสมุทรปราการซิตี้ไปอย่างสุดมันสองประตูต่อสองในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เก้า วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ The Rabbit นะครับทำสองแต้มสำคัญในบ้านหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายเมื่อถูกทีมเยือนเหลือ สิบ คนนะครับผมตั้งแต่ครึ่งเวลาหลังนะครับตามตีเสมอได้สองประตูต่อสองในช่วงท้าย <coughs> โอ้ยขออภัยครับ <coughs> โอ้ยส้นตีนติดคอท่านผู้ชมขออภัยครับ ตามตีเสมอสองประตูต่อสองในช่วงสิบนาทีสุดท้ายและขณะที่ขณะที่โค้ชโอ่งก็ได้กล่าวจบเกมว่านะครับกล่าวให้สัมภาษณ์หลังเกมนะบอกว่า ไม่ได้อยากให้มีโมเมนตัมแบบนี้ครับโมเมนต์แบบนี้ครับแต่ก็เอาไว้เป็นข้อคิดว่าเราควรมีสมาธิกว่านี้ไหมหรือเวลาคู่แข่งเหลือสิบคนควรเล่นยังไงที่จะได้ประตูเพิ่มก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ต้องไปแก้ไขครับและเด็กก็ไม่ได้ต้องอ่าไม่ต้อง ก็จะได้ไม่ต้องชนะจนลืมข้อผิดพลาดไปซะหมดนะครับผม จริงๆก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ครับผมก็ไม่ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราจะชนะไปตลอดมันต้องมีสักวันอยู่แล้วที่เราจะต้องสะดุดและ ยังมาถึงยิ่งมาตอนนี้แล้วก็ยิ่งดีเพราะเรา ก็จะได้เอาไปแก้ไข เพื่อไม่ให้ผิดพลาดแบบนี้อีกต่อไปนั่นเองขออภัยครับท่านผู้ชมอะไรติดคอวะเนี่ย <coughs> เอาไว้ ขอไปอ่านข่าวมีอะไรมันติดส้นตีนติดคอเนี่ยโคตรเซ็งเลยนะครับผมโค้ชโอ่งก็ได้กล่าวต่ออีกว่านะครับที่จริงนัดนี้นะครับเรามีโอกาสเยอะมากครับอย่างจังหวะนิวที่พันพ่วงจันทร์นะครับเองก็มีลูกนั้นนะครับควรจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยิงข้ามคานไปเฉยเลยนะ ยิงนกก็ ที่พันก็ยังมีเครื่องหมายการค้าในส่วนของเรื่องการยิงนกอ่ะ ที่พันอ่ะ ก็คือมีอาการอย่างเงี้ยบ่อยนะที่พันอ่ะก็คือยิงนกอ่ะต้องไปฝึกยิงให้กดให้มันต่ำๆหน่อยนะเออนะครับผมเพื่อสโมสรและเพื่อทีมชาติด้วยนะเออทีมชาติก็ยิงนกบ่อยนะ แต่ฟุตบอลมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเพียงแต่ว่าเราต้องเด็ดขาดกว่านี้และที่สำคัญเราไม่ควรเสียประตูตีเสมอยิ่งช่วงท้ายเกมด้วยเราควรมีจะมีสมาธิมากกว่านี้แค่นั้นเองนะครับแต่ก็จะไม่ตำไม่ได้ตำหนิอะไรเด็กครับนะอย่างที่บอกต้องเอาเป็นบทเรียนและต้องระวังให้ดีครับเพราะสามแต้มอยู่ในมือเรากลับทำหล่นไป แต่ก็ไม่ได้เสียหายครับเพราะเราโชคดี ด้วยที่รองจ่าฝูงอย่างราชบุรีก็แพ้นะครับผมก็แพ้รองรองจ่าฝูงอย่างราชบุรีตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนรองจ่าฝูงนะเป็น สิงห์เชียงรายแทนนะตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงก็ไล่จี้มาละเออก็ประมาทไม่ได้นะไล่จี้มาละสำหรับสิงห์เชียงรายนะครับ นอกจากนี้กุนซือวัยห้าสิบปียังกล่าวย้ำ ถึงเป้าหมายคว้าโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ที่จะต้องทำให้ได้ว่านะครับผมนั่นเป็นเป้าหมายแรกที่จะต้องพยายามทำให้ได้อยู่แล้วครับเป็นเป้าหมายที่ผู้บริหารตั้ง ตั้งใจไว้ชัดเจนและ ส่วนตัวก็คุยกับนักฟุตบอลแล้วว่าเราต้องได้ไปนะครับผมปัจจุบัน บี จี ปทุมก็ยังเป็นเป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ใครนะครับมี ยี่สิบสาม แต้มจาก เก้า นัดและรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนโดยมีแต้มนำอันดับสองอย่างสิงห์เชียงรายอยู่หกแต้มนะแต่ประมาณไม่ได้ครับประมาณไม่ได้นะเออนะครับผมที่จริงอะเก้าสิบนาทีหรือว่า ถ้ายังไม่เป่าหยุดเกมเป่าหมดเวลาแล้ว คือ นักเตะไม่ควรจะเสียสมาธิเพราะว่าอย่างฟุตบอลญี่ปุ่นโอ้โหตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายเขาสู้กันมันมากเลยนะเขาสู้กันจนวินาทีสุดท้ายไม่ว่าทีมจะโดนนำห่างแค่ไหนไม่ว่าทีมจะตามแค่ไหนอะไรหรือว่าไม่ว่าทีมจะนำแค่ไหนเขาก็จะเล่นตามระบบเต้นเล่นตามเกมของเขาอยู่ตลอดเวลานะครับอืมก็ชิงจังหวะเป็นจังหวะของเกมอะไรอย่างนั้นนะครับอืมนะครับผมอ่ะก็จบไปนะครับสำหรับอ่าหลังเกมเนาะก็ สุดดราม่าเลยนะเออสุดดราม่าดราม่าในเรื่องของสกอร์ตีเสมออันนี้ ผิดผิด อ่าผิดคาดผมนะผมเดาว่า บี จี จะชนะในบ้านนะโอ้โหเสมอได้นะมันก็อย่างที่บอกครับว่า บอลไทยมันสูสีมากนะครับผมผลการแข่งขันนะมันเดายากมากนะครับอ่านะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่คุณสี่สามหนึ่งห้าวรพงษ์นิยมญาติ